รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมเอภัทรบุตรเขียนนุกูลนะครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับรายการที่พร้อมจะมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงแค่คุณเขียนและส่งมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับผมเดินทางมาที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีครับเพราะว่ามีคนต้นเรื่องนะครับเขียนจดหมายมายังรายการของเราเล่าว่านะครับเขาเนี่ยถูกลอบยิงครับกระสุนไปโดนกับเส้นประสาทที่ขานะครับทำให้เขาพิการครึ่งท่อนล่างภรรยาของเขาในตอนนั้นเนี่ยก็ทิ้งไปแล้วก็ทิ้งลูกชายไว้ให้เขาดูแลนะครับรักษาตัวอยู่หลายปีคิดจะฆ่าตัวตายก็หลายครั้งนะครับแต่เขากลับลุกขึ้นสู้อีกครั้งและทำให้เขามีชีวิตใหม่ครับเมื่อเขาได้มาเจอกับแฟนสาวคนปัจจุบันครับมองเห็นคุณค่าในตัวเขาแล้วก็มอบอาชีพเหรียญโปรยทานให้กับเขาครับวันนี้ครับเดี๋ยวเรามาติดตามเรื่องราวของหนุ่มนักสู้คุณตะวันแก้วกองวัยยี่สิบเจ็ดปีท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจ
สวัสดีครับสวัสดีคุณตะวันครับผมเอเอนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
ผมได้อ่านจดหมายที่คุณตะวันได้ส่งมายังรายการนะครับโห เป็นเรื่องที่ผมอ่านแล้วก็ผมรู้สึกสะเทือนใจมากเลยเกิดเหตุการณ์อะไรยังไงบ้างครับทำไมเขาถึงมามาลอบยิงเราอะครับ
ออกไปซื้อกับข้าว ซื้อเสร็จแล้วก็ขากลับกระบะมาปาดหน้าคันหนึ่งครับ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ตามมาข้างหลัง เขาก็ยิงยิงใส่ครับผมก็ล้มล้มลงไปเลย นอนมอง แต่เขาก็กลับมาซ้ำยิงใส่หัวผมแต่ว่าผมเอามือบัง ยิงเข้ามือแล้วก็ทะลุออกมาข้างหน้าอย่างเงี้ย
โอ
แล้วก็ยิงใส่หัวไหล่เขาจะยิงอีกครับเหมือนแกล้งตายครับ
้ ตอนนั้นคือโดนยิงสามนัด
สามนัดใช่
แล้วคนที่ยิงเนี่ยคุณตะวันได้รู้จักมาก่อนไหมครับ
พอพอรู้จักอยู่ครับเขาคิดว่าแฟนเขาอะมาอยู่กับผมอะไรเงี้ยเขาก็มาวนเวียนนะมาตามที่บ้านผมครับผมก็มีแฟนผมอยู่บางทีก็มาถามมาว่าถามคนแถวเนี้ยว่าเห็นไหมเห็นไหมอะไรเงี้ยคนแถวนี้เขาก็บอกไม่มีหรอกมันก็อยู่กับเมียมัน
ซึ่งจริงๆแล้วอะเราไม่มี
ไม่
แล้วเรารู้จักกับผู้หญิงมา
ก็พอรู้จักครับแต่ผมไม่ได้แบบไปยุ่งอะไรด้วย
แล้วจังหวะนั้นที่โดนยิงเนี่ย คุณตะวันรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็คิดผมไม่รอดแล้วครับว่าผมขยับตัวอะไรไม่ได้เลย
คือว่าตะวันอะไม่รับรู้อะไรแล้วจะไปแล้วอะแม่พยายามเรียกหมอบอกว่าห้าสิบห้าสิบตอนนั้นแม่ทำอะไรไม่ถูกอะลูกแบบ จะไปแล้วอะ
คือรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานไหมฮะ
นานครับรอบแรกก็นอนสามปีครึ่ง
สามปีนี่คือเขาตัดขาหรือยัง
ยังยัง
แล้วคุณหมอให้เหตุผลว่าว่าทำไมต้องตัด
เส้นมันยึดขาเราจะพับมันจะหดเข้าติดกันเลย
คุณหมอก็เลยตัดสินใจที่จะตัดขา
ใช่ผมไม่ยอมตัดผมทำใจไม่ได้แต่นี่เขาก็มาครบทุกหมอเลยที่กล่อมผมกล่อมให้ผมยอมให้ผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมก็ยอมเพราะผมก็ปวด
เราฟื้นขึ้นมามองลงมาที่ขาของตัวเองเนี่ยไม่มีแล้วเนี่ย
มันทำใจไม่ได้ทำใจไม่ได้แล้วผมจะคิดฆ่าตัวตายอย่างเดียวไม่อยากเป็นภาระของใครผมก็ทำมาพยาบาลมาเจอมาช่วยทัน
อืมก็สงสารมันเนาะไปไหนไม่ได้เหมือนเขาอะเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่ก็ทำงานมันก็ไปไม่ได้อย่างก่อนไงครอบครัวก็ แย่
มีสมาชิกอยู่ในบ้านหกคนตะวันน่ะเป็นเสาหลักของครอบครัวหาเลี้ยงแม่ตอนนั้นแม่ยังไม่ได้ขายของเพราะว่าร่างกายแม่ก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าแม่โดนรถชนเหมือนกันคอหักใส่เหล็กสองปีที่นอนรักษาตัวอยู่ตะวันเป็นคนทำงานก่อสร้างตอนนั้นตะวันยังอายุแค่สิบหก
ที่คุณตะวันโดนยิงเนี่ยคุณตะวันก็เห็นหน้าเขาถูกต้องไหมฮะแล้วก็รู้ด้วยว่าเขาเป็นใคร
ครับ ครับ
อย่างนี้คนที่ยิงเนี่ยเขาถูกดำเนินคดีไหมครับ
ไม่
ไม่ถูก
ครับ
แล้วเราได้ไปแจ้งความไหม
แจ้งครับก็ไปตามอยู่ตลอดเขาก็บอกว่าเขาก็ดูอยู่เขาก็ตามอยู่แต่เขาไม่เขาจับได้แต่เขาก็มีคนเห็นว่าเขาก็ขี่รถเขาก็ใช้ชีวิตปกติ
จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วครับ
แปดปี
เขาก็ไม่ถูกดำเนินคดีใช้ชีวิตปกติ
ไม่ ครับ
ใครที่สามารถช่วยเหลือดำเนินคดีนี้ได้เนี่ยเข้ามาช่วยเหลือคุณตะวันหน่อยครับเพราะว่าชีวิตคนคนหนึ่งเนี่ยจากที่เป็นเสาหลักของครอบครัวเนี่ยชีวิตเขาต้องมาเปลี่ยนนะฮะเพราะคนคนหนึ่งที่มายิงเขาแล้วก็ทุกวันนี้ยังใช้ชีวิตปกติถ้าใครสามารถช่วยเกี่ยวกับเรื่องดำเนินคดีตรงนี้ได้เนี่ยให้คดีนี้ไปถึงกับคนผิดแล้วก็ให้คนผิดได้รับโทษจริงๆนะครับ
ตะวันจะติดเชื้อบ่อยมากเขาจะผ่าตัดบ่อยมากทั้งตัวเขาอะเดือนนึงอะพาตะวันไปหาหมอทุกเดือนทุกเดือนเพราะว่าต้องไปเปลี่ยนสายฉี่
อะไรทำให้เรากลับมาสู้อีกครั้งครับ
ผมก็คิดถึงลูกนะเพราะว่าเขาก็ไม่มีแม่แล้วแม่เขาก็ ทิ้งไปก็คิดสู้มองคนรอบข้างชีวิตคนข้างๆเรายังเป็นมากกว่าเราเขายังอยู่ได้เขายังสู้ได้แต่เราเป็นแค่นี้ทำไมเราจะสู้ไม่ได้แล้วก็มีอีกหนึ่งกำลังใจแฟนใหม่คุณกี้เขาก็มาเป็นกำลังใจให้มาทำให้ผมมีอาชีพด้วยมาสอนผมพับเหรียญโปรยทานให้ผมมีอาชีพ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท ซี พี Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไป
สวัสดีครับคุณกี้ คุณกี้นะครับเป็นคุณครูที่สอนการทำเหรียญโปรยทานนะครับ แล้วก็เป็นแฟนของคุณตะวันด้วย ไปรู้จักกับคุณตะวันได้ยังไงดีกว่า
คือรู้จักกันทาง เฟซบุ๊ก ค่ะ
คุณตะวันทักมาก่อน
ค่ะ
แล้วพอทักไปคุณกี้ตอบกลับมาเลยไหมฮะ
ก็ตอบค่ะ
พอเขาตอบแล้วสาวตอบกลับมาแล้ว เรารู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
ผมก็ดีใจผมนอนอยู่คนเดียวเขิน
นอน
เลยครับ เอา
นอนเขินอยู่คนเดียว
เอา
เราคุยกันไปแล้วสักพักหนึ่งพอเขาบอกว่าเขาพิการนะกี้รู้สึกไงฮะ
ก็ตกใจอะค่ะพอบอกพร้อมกันกับพี่การค่ะว่ามีเคยมีแฟนแล้วแฟนทิ้งมีลูกคนหนึ่ง
บอกบอกทุกอย่างเลย
ค่ะมันต้องเดินหน้าค่ะความรักไปแล้ว
ตอนนั้นอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ตัดสินใจมาจังหวัดสระบุรีเนี่ยมาที่บ้านเขาเนี่ยมาเจอเขาครั้งแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ตกใจมากกว่าเดิมอีกตอนที่มาเจอเขาคือเขามีแผลแล้วก็มีสายเยี่ยวแบบเต็มตัวไปหมดก็อึ้งค่ะแล้วก็สงสาร
คือถ้าเป็นคนทั่วไปนะพอมาเจอปุ๊บฉันอยู่คนเดียวก็ก็ดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยซึ่งการที่จะต้องมาอยู่กับคนพิการมันก็ต้องมีภาระเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ
เราอยู่คนเดียวเราก็ก็พอมีพอกินแต่ว่าเราก็จะเลี้ยงอีกคนนึงไม่ได้เลยเหรอเราต้องสู้สิ
ความรักกันเนาะ
รักแล้วอ่ะได้มาเจอแม่ก็สงสารเขาอะไรประมาณนี้หาเลี้ยงคนในครอบครัวคนเดียวลูกเกิดมาก็ไม่มีแม่พ่อก็พิการแล้วอนาคตจะได้เรียนยังไงเราต้องช่วยเขาแบบส่งเขาให้ถึงฝันอย่างน้อยๆก็ช่วยเด็กคนหนึ่งอะค่ะ
ผมสงสารพ่อค่ะพ่อเป็นคนพิการนะคอยหยิบของคอยเอารถให้คอยเอาผ้าขนหนูให้อาบน้ำด้วยกันนะครับผมมีพ่อคนเดียวผมก็ต้องรักพ่อที่สุดครับพี่กี้ใจดีครับพี่เขาก็รักพ่อผมครับผมก็รักพี่กี้ครับ
ดีกี้มันช่วยทุกอย่างเลยหากินอะไรมันเก่งกี้อ่ะเก่งน้ำใจดีมากอยู่มันไม่เคยบ่นให้ได้ยินว่ายังไงยังไงเลยถ้าเป็นคนอื่นก็ไม่อยู่แล้ว
คุณกี้เอาความรู้จากการทำเหรียญโปรยทานมาจากไหนล่ะฮะ
ชอบส่วนตัวอยู่แล้วค่ะดูใน YouTube ค่ะ
ดูใน YouTube แล้วก็แล้วก็สามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วทำไมถึงมาสอนคุณตะวันนะครับ
ไม่อยากให้เขาอยู่เฉยอะค่ะนอนมองหลังคาบ้านทุกวันนอนนับเวลามันเครียดสอนให้เขาทำเล่นๆไปอย่างเงี้ยค่ะไม่ได้คิดว่าจะเอามาเป็นอาชีพ
ปัจจุบันเขาก็ยังโชคดีที่ได้เจอแฟนเขาได้มีอาชีพโดยพับเหรียญโปรยทาน
ก็รู้สึกดีใจอะค่ะที่เขามีคนคอยช่วยเหลือมีอาชีพขึ้นมาได้ทำอะไรหลายๆอย่างในสิ่งที่เขาอยากทำค่ะ
เขาเก่งมากคนปกติยังทำไม่ได้เท่าเขาเลยเขาสู้มากเขาสู้ชีวิตมาตลอดเลย
คุณตะวันฝึกอยู่กี่เดือนครับเนี่ย
ผมสามเดือน
สามเดือนเลย
มันทำบางทีมันก็ลมเสียมันทำไม่ได้เครียดด้วยนะที่ทำไม่ได้สักทีวะว่าไม่ได้ผมก็นอนทำสมาธิตัวเองให้แบบใจมันนิ่งให้มันสงบลงอะไรพอนั้นสงบผมก็เอามาทำต่อก็ก็ค่อยทำไปเรื่อยๆบางทีผมทำไม่ได้ผมก็โทรหาเขาหาหากี้ทีผมก็ลมเสียใส่เขานะผมก็ถามเขาเขาก็จะบอกทีละจุดทีละจุดพอทำได้แล้วมันก็ไม่สวยบางทีก็ลองทำไปเรื่อยๆจนให้มันสวยใช้เวลาก็นานริบบิ้นก็ทิ้งแล้วทิ้งอีกผมก็คิดตลอดต้องต้องทำให้ได้อยากมีรายได้ไม่อยากเป็นภาระของคนในบ้านจะช่วยแม่ช่วยอะไรบางทีมองแม่มองน้องอะไรมันท้อนะบางทีพี่บางทีมองแบบ บางทีมันก็ท้อ ผมก็คิดคิดตลอดว่า ต้องทำไม่ได้ เราต้องไม่เป็นภาระของใคร เราเราต้องต้องยืนให้ได้ ต้องช่วยคนในบ้านให้ได้ ถึงผมจะพิการแต่ผมก็อยากอยากช่วยทุกอย่าง อันไหนที่ผมทำได้ผมก็ทำ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์
คือเท่าที่สัมผัสเขาเป็นคนอุตสาหะครับไม่ไม่อยู่นิ่งถึงเขาจะพิการแต่เขาก็สามารถประกอบอาชีพได้เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนพิการทั่วไปที่ว่าพัฒนาตนเองนะครับ
กี้ก็พยายามแบบว่าเข้มแข็งกี้ก็ไปแอบร้องไห้คนเดียวถามว่ากี้เครียดไหมกี้เครียดต้องมาแบกรับภาระค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลทุกเดือนค่าอุปกรณ์การแพทย์ทุกเดือนแต่กี้จะทำแบบไม่ให้เครียดอ่ะกี้จะเป็นตัวตลกในบ้านทำเป็นหัวเราะเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้เขามี
อยากจะขอบคุณเขานะครับที่ที่เขาเข้ามาดูแล ผมทุกเรื่องทั้งในบ้านนะครับ ผมก็ไม่คิดว่า ผมจะเจอผู้หญิงที่ดีๆแบบนี้ รักกี้นะ
ไม่เป็นไรเราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะสู้ไปด้วยกันนะ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบ
ระหว่างที่เรากำลังคุยกันไปนะครับคุณตะวันก็ทำเหรียญโปรยทานเสร็จแล้วอันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ต้องตัดครับ
เดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยนะครับเหลือแค่ตัดออกแค่นั้นเอง
พ่อผมนอนพับเหรียญโปรยทานนานครับ พ่อก็บ่นว่าเมื่อยครับ ช่วยพับได้แค่ครึ่ง แต่ใส่ใบไม่ได้ครับ ใส่ใบไม่เป็น ถ้าไม่ใส่ใบ ผมทำเป็นครับ
พอหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปจำหน่ายที่ไหนยังไงบ้างครับ
กี้ก็เลยมีแรงบันดาลใจเอ้ยเราทำขายในเฟซดีกว่าเราน่าจะขายได้เราขายถูกกว่าเขาช่วงแรกๆที่ลงขายในเฟซก็ได้คนรู้จักช่วยแชร์ช่วยขายก็ก็ขายได้ค่ะโควิดอะค่ะรอบที่สามนี่หนักสุดคือเขาไม่ให้จัดงานแม่อะไรเลยก็มันไม่มีรายได้ช่วงที่ทำริบบิ้นช่วงนั้นก็ต้องเก็บตังค์ตะวันเขาไปกู้เพื่อที่จะให้แม่ทำซาเล้งขายกาแฟโบราณนะคะ
ตอนแรกแม่รับจ้างทั่วไปทำงานก่อสร้างอะไรพวกนี้แต่เนี้ยแม่ทำไม่ไหวปวดหลังตะวันก็เลยไป กู้เงินกองทุนคนพิการอะมาให้แม่ลงทุนขายกาแฟวิ่งขายไปทั่วอะไรอย่างเงี้ยพอกู้มาแล้วอะมันไปเจอโควิดหยุดขายคือว่าเราทุนเราจมหมดอะไรหมดแม่ก็เลยไม่ได้ส่งเงินเขา มันตันไปหมด ตอนนี้แม่เป็นหนี้เขาเยอะมาก ก็พยายามจะ ออกขายของแต่มันออกไม่ได้เพราะเราไม่มีเงินทุนแล้ว สู้ทุกอย่างเขาสู้ทุกอย่าง
ก็เท่าที่รับทราบก็คือว่าคือพ่อแม่เขาขยันทำมาหากินนะครับมีรถเข็นขายเนี่ยกาแฟขายกาแฟโบราณเป็นครอบครัวที่ขยันทำมาหากินนะครับรถเข็นขายประจำ
คือรายได้ของเรามันก็ไม่มีเลยค่ะเหรียญโปรยทานกี้ก็เลยตัดสินใจหาอย่างใหม่มาขายค่ะเอาขนมจีนอบแห้งมาขายแล้วก็น้ำปลาร้านางฟ้าน้อยค่ะเอามาขายเสริมกันค่ะเพื่อที่จะเก็บเงินจะไปส่งค่าที่กู้มาทำรถกาแฟให้แม่ขายของค่ะลงทุนแล้วก็มาใช้จ่ายในครอบครัวค่ะ
คุณผู้ชมที่กำลังดูรายการของเราอยู่ครับอยากจะอุดหนุนราคาเท่าไหร่อย่างเหรียญโปรยทานนี่
ในเฟซของตะวันแก้วกองค่ะอย่างอย่างที่คุณเอถือจะเป็นส้มค่ะหนึ่งร้อยลูกขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทกุหลาบแย้มก็จะขายหนึ่งร้อยลูกสี่ร้อยบาท
ครับ อันนี้ก็จะสวยหน่อยเนาะทำยากหน่อย
ค่ะ ค่ะ ขนมจีนอบแห้งค่ะขายถุงละยี่สิบห้าบาทแล้วก็มีน้ำปลาร้านางฟ้าน้อยขวดละสามสิบห้าบาทหนึ่งแพ็คมีสิบสองขวดขายสามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีค่ะ
ก็ยังไงครับมาอุดหนุนกันนะครับผม ครอบครัวนี้น่ารักมากๆครับคุณกี้นะครับทำให้ผมเห็นว่าคุณกี้เนี่ยมีความรักที่บริสุทธิ์เนี่ยมอบให้กับคุณตะวันอย่างน้อยๆก็ทำให้คุณตะวันเนี่ยมีชีวิตใหม่ที่สดใสขึ้นน้องโนเดี๋ยวน้องโนโตขึ้นเนี่ยน้องโนดูแลคุณพ่อได้ไหมครับ คุณผู้ชมครับความสุขนะครับมันเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับบางทีเนี่ยชีวิตของคนเราไม่ได้สมบูรณ์แบบแต่ที่สำคัญเลยนะครับความสุขเนี่ยมันเกิดจากหัวใจครับซึ่งครอบครัวนี้ทำให้ผมเห็นแล้วครับว่าความสุขที่เกิดจากหัวใจเนี่ยมันเป็นยังไงครับและสำหรับคนที่เป็นนักสู้แบบนี้นะครับทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับมอบเงินสนับสนุนช่วยเหลือไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญ
หนึ่งหมื่น บาทนี้ตั้งใจเอาไปทำอะไรครับ
เอาเป็นทุนค้าขาย ถ้าเกิดโควิดหายก็ออกขายค่ะ
เก็บไว้เป็นทุนส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็เอาไว้ดูแลครอบครัวนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากจะช่วยเหลือนะครับครอบครัวของคุณตะวันนะสามารถส่งกำลังใจได้ที่เลขบัญชีที่อยู่หน้าจอนี้เลยนะครับหรือใครนะครับอยากจะอุดหนุนเหรียญโปรยทานสวยๆนะครับสามารถนำไปใช้ในงานต่างๆได้นะครับแล้วก็ขนมจีนอบแห้งน้ำยา
ค่ะ ครอบครัวค่ะ น้ำปลาร้า
น้ำปลาร้านะครับสามารถเข้าไปอุดหนุนได้นะครับใน
ค่ะ
Facebook ของคุณตะวันเลยนะครับชื่อว่า Facebook ตะวันแก้วกองนะครับเข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับอย่างน้อยนะฮะเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนี้ให้เขาได้มีชีวิตต่อไปนะครับยังไงก็เข้าไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้มาเจอนักสู้ทั่วประเทศแบบนี้นะครับต้องขอขอบคุณ ซี พี และ ซี พี Retailing ด้วยครับสำหรับใครนะครับที่มีเรื่องราวดีๆนะครับของคนสู้ชีวิตที่คุณเห็นและอยากบอกต่อนะครับสามารถเขียนส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์นะครับหรือเข้ามาเขียนได้ที่ Facebook Fanpage ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox เขียนชื่อที่อยู่และเบอร์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้นะครับผมขอฝากข้อคิดไว้หนึ่งข้อครับอย่ากลัวการเริ่มต้นใหม่เพราะชีวิตคุณอาจไปได้ไกลมากกว่าเดิมครับขอเพียงคุณมีอาชีพที่สุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับสถานการณ์โควิดเนี่ยยังระบาดอยู่นะครับยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับออกไปข้างนอกนะครับสวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับล้างมือครับแล้วก็เว้นระยะห่างกันด้วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมเอภัทรบุตรนะครับแล้วก็ครอบครัวของคุณตะวันนะครับแล้วก็รายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายสองโมงครึ่งทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณกี้มากเลยครับที่เข้ามาเติมกำลังใจให้กับผม ผมจะสู้ และเราจะอยู่เคียงข้างกันตลอดไปนะครับ ขอบคุณช่อง ยี่สิบสอง ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงและช่วยเหลือผมครับ ผมจะสู้เพื่อครอบครัว ตะวันแก้วกอง
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ
พ่อลงมาทำอะไรในน้ำครับ
งมหอยจ้า
โอ้ยน้ำลึกไหมครับเนี่ย
ลึกจ้า
โอ้โห หอยที่เก็บมานี่มีหอยอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้หอยขมจ้ะ
แล้วเคยแบบมีเหตุการณ์อะไรที่แบบงมไปแล้วเจอตัวอะไรแบบเนี้ย
มีจ้ะก็นึกว่าผักบุ้งแต่กลายเป็นงูจ้ะ
ฮะ
มาพันที่แขน
กลัวไหมครับ
กลัวแต่นี้มันเป็นอาชีพของเราเราก็ต้องทำ
โอ้ยมันพื้นมันไม่เรียบเลยนี่นะ โอ้ย โอ้โห มีแบบพวกเศษหอยเศษอะไรด้วยเนี่ยข้างล่างใช่ไหมฮะแล้วคุณป้าไม่โดนบ้างเหรอฮะ
โดน
เอ้า ผม ผมมีแต่ขี้เลนอ่ะนี่มันมีหอยไหมเนี่ยเมื่อกี้นี้ได้มาสามตัวแล้วแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะถึงโลนึงอ่ะเอาจริงพอเวลามาอยู่อย่างนี้มันดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับ
น่ากลัว
นี่คือสิ่งที่ผมโดนครับคือหอยบาดที่เท้านะครับ โควิดระบาดป้าลำบากยังไงตอนที่ลำบากมากอ่ะ
ติดค่าห้องกับสี่เดือนแล้วก็มีหนี้รายวันลูกต้องเรียนออนไลน์ไม่มีอะไรให้เขาเรียน
ตอนนี้ครับคุณป้ามีมีหนี้ที่ยังติดรวมแล้วเท่าไหร่ฮะ
เกือบสามหมื่นกว่าบาทอะค่ะ
คุณป้าคือแบกรับภาระตัวคนเดียวเลยฮะ
รับคนเดียวจ้ะ
ทำยังไงอะครับถ้าเขามาทวงหนี้
ก็พากันหลบอยู่ในบ้านไม่ออกมาเลย
คุณป้าท้อบ่อยไหมครับ
ท้อไม่บ่อยเท่าไหร่เพราะว่ามันนึกถึงตัวเองว่าชีวิตเราเราต้องสู้ต้องดิ้นรนทุกวิถีทางลำบากแค่ไหนป้าก็ต้องสู้
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความ